สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันตอนบ่ายๆ กลับจากทำงานมาถึงอาบน้ำ ย้อมผมค่ะพี่น้อง อาบน้ำย้อมผม ก็มาทานข้าวหิวจัง ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่า 4 โมงกว่าแล้วนะ เกือบ 5 โมงแล้วกว่าจะเสร็จ กว่าจะได้ทานข้าวกับพี่น้องค่ะ 5 โมงตอนบ่ายนี่ปูนี้มันขามันพะรุงพะรังก็เลยเอาขามันออกค่ะ เอาขามันออกมาแกะดูซิว่าปูมันคงอ้วนเลยค่ะพี่น้องกินกับข้าวหน่อยหนึ่งนะ กับข้าวแล้วก็น้ำพริกเผา โอ้ เมื่อวานซื้อมาสองตัว เมื่อวันเสาร์อ่ะพี่น้อง แล้วกินไปตัวหนึ่งแล้ว วันก่อนกินไปตัวไม่ได้ชวนพี่น้องกินอ่ะ วันก่อนอ่ะ อุ้ยดูมันอ้วนสิ มันอ้วนทุกตัวแหละช่วงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย มันอ้วน น้ำมันมันเต็มเลย ที่ดองมัน เนี่ยนะ อ้วนเห็นไหมพี่น้องขานี่ นี่ ไข่มันแดงเลยนะไข่มันตั้งนั้นเลย ตั้งน้ำมันตั้งไข่ ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้กิโลนะ น้ำมันตั้งไข่มันอ้วนมากเลย ปูอ่ะ มาทานกันทานกับข้าวนั่นแหละ น้ำจิ้มแล้วก็ทานกับข้าว อ้วน ปูอ้วนมาก นี่ <laughs> อ้วนขนาดนี้ค่ะพี่น้อง ทานกับข้าว <laughs> ตัวใหญ่ใหญ่ ราดน้ำจิ้มแล้วก็ทานกับข้าวแล้วมีน้ำพริกเผา หิว ผมยังไม่แห้งเลยค่ะพี่น้องค่ะ สระผมผมยังไม่แห้งเลย ก็เลยเอาผ้าเช็ดตัวออกไม่ได้ <laughs> มาค่ะพี่น้องมาค่ะ <laughs> มีน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแหละพี่น้อง น้ำจิ้มแล้วก็ แตงกวากินแค่นี้แหละพอแล้วมันจะค่ำแล้วค่ะ 4 โมงกว่าจะ 5 โมงอยู่แล้ว เนี่ยกินกับข้าวอย่างนี้เนี่ย ปูขนมปังอ่ะ ช่วงนี้มันหนาวนะ มันอ้วนทุกตัว นี่ตัวเมีย ตัวเมียแล้วมันจะมีไข่เต็มดองน่ะ อร่อย คอเลสเตอรอลแรงค่ะพี่น้องเอ้ย ดูสิ เนี่ย อ้วนมากเลย กินได้สักสองสามคนหนุนตัวนึง ทานข้าวเสร็จแล้วมานั่งพับผ้าอีก รอบสุดท้ายเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ตลกวันนี้ Khawnorkna ได้ฟัง ตอน Khawnorkna ทำงานน่ะ พี่น้อง ตลกเรื่องอ่ะ พระอิจฉาโยม พระนั้นอิจฉาอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม ออกมาพูดมาว่ามาด่า อิจฉา อิจฉาอาจารย์เบียร์ว่าเด็กวานซืนโน่นนี่นั่นนะ ตลกนะ ไม่ปล่อยวางเลย เป็นพระสบาย เป็นพระสบายไม่ต้องทำอะไร กินข้าว เงินค่าใช้จ่ายเงินก็ญาติโยมถวาย และยังจะมาอิจฉานะ ตลกจังเลยอ่ะ Khawnorkna ไม่เคยไปวัดเลย ไม่ศรัทธา แต่พระดีๆก็เยอะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ ไม่ศรัทธา ไม่ใช่ว่าไม่จะศรัทธาเรื่องของศาสนาหรอก แต่ไม่ศรัทธาพระ นั่นแหละก็ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ เห็นไหม อิจฉาโยมเขาออกมาสอนธรรม คนชอบกัน คนชอบกันทั่วประเทศ ทั่วโลก คนยังไงอ่ะ คนรุ่นอายุมากแล้ว ก็ไม่สนใจไปวัดไปอะไร เพราะว่าเขาก็ไม่ศรัทธาพระแล้วอะนะ บางคนบางท่านไม่ศรัทธาพระ เขาก็ไม่ไปวัด ก็เหมือน Khawnorkna นี่แหละ ไม่มีศาสนา พออาจารย์เบียร์มาสอน แม้แต่เด็ก 5 ขวบ 6 ขวบ คนติดยงติดยายังฟังเลย เขาสบายอกสบายใจนะ ฟังอาจารย์เบียร์แบบว่าเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้อะ แบบฟังง่ายๆ ใช้ชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาฟังกันชอบ เป็นรู้สึกว่าชีวิตมันปลดล็อก ชีวิตมันปลดล็อก คนก็ชอบกัน ตัวเองทำเหมือนเขาไม่ได้ก็มาอิจฉา มาอิจฉาโยมมาอิจฉาฆราวาส โอ้ยตายตายตาย ไม่เคยเห็น พูดจีบปากจีบคอ อยู่แต่ในห้องแอร์ บวชไม่เคยรู้ทางชีวิตจริงๆของประชาชนว่าอยู่ยังไง มาห้างว่าบวชมาตั้งหลายพรรษาโน่นนี่นั่น ไม่เคยรู้ว่าคนเขาคิดยังไงอยู่กันยังไง มาด่า <laughs> ตลก ไม่มีใครฟังหรอกอย่างนั้นน่ะ ยิ่งเสื่อมไปใหญ่เลย มาประจานตัวเองว่างั้นเลยนะ มาประจานตัวเองยิ่งเสื่อมไปใหญ่เลย นึกว่าจะมาเกาะแสงก็ดัง เกาะแสงของอาจารย์เบียร์ เกาะความดังของอาจารย์เบียร์สรุปแล้ว คนไม่ชอบ ไม่มีใครชอบเลยถ้าคนมาพูดจีบปากจีบคอหาว่าเขาเป็นเด็กวานซืนแหม เวลาเขาไลฟ์สดคนดูกันตั้งเยอะแยะแล้วองค์ท่านเองนั่นน่ะไลฟ์สดมีคนไปดูไหมล่ะถ้าไม่มาด่าอาจารย์เบียร์นะนั่นแหละ เนี่ย คนเขาชอบเขาชอบเขาดูแล้วก็เขาฟังอาจารย์เบียร์แล้วมาปฏิบัติกัน เยอะแยะไปทั่วโลกเขาดีใจที่มีคนอย่างนี้มา ก็เพราะว่าพวกตัวเองขาดรายได้กลัวความกลัวขาดรายได้ เพราะว่ามันมีความอะไรอะกิเลสหนามากเลย กิเลสหนาก็เลยความกลัว ทนไม่ได้ก็เลยออกมานั่นแหละออกมาว่ามาด่าเขาเด็กวานซืนโน่นนี่นั่นตลกมากเลยอะใครมันจะไปเลื่อมใส ถึง Khawnorkna ไม่เคยไปวัดเลย ไปตั้งแต่เด็กๆตอนที่ไปกับแม่นั่นแหละ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็ทานข้าวเสร็จมานั่งพับผ้าเนี่ยอยู่ในห้องนอน ก็เสร็จแล้วแหละวันนี้ ก็เลยนะ วันนี้ก็ฟังที่ทำงานใส่หูแล้วก็ฟังอะนะ ฟังไปทำไป พระอิจฉาโยม พระอิจฉาฆราวาสมีที่ไหน คนที่ไม่เป็นพระมาสอนทำคนฟังกันทั่วประเทศ แต่คนเป็นพระเนี่ย ไม่มีใครฟังเลยสักคน คนไม่มีศาสนากันเยอะแยะ ปออาจารย์เบียร์มาคนเดียวตื่นทำเลย ก็เนี่ย หลังจากทานข้าวก็มาพูดว่าพระอิจฉาฆราวาสมีที่ไหนตลกนะพี่น้อง นั้น Khawnorkna ไปก่อนแล้วค่ะพักผ่อนไปก่อนแล้วขอบคุณพี่น้องมากๆนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องของ Khawnorkna Netherlands นี้นั้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ